แนวคิดเสรีนิยม แนวคิดเสรีนิยมเป็นแนวความคิดที่เน้นเรื่องเสรีภาพและการเรียกร้องเสรีภาพทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ เสรีภาพในความหมายของเสรีนิยมหมายถึง เสรีภาพภายใต้กฎหมาย Freedom under the law เพื่อป้องกันไม่ให้การใช้เสรีภาพของบุคคลหนึ่งเป็นการกระทำตามอำเภอใจ ภายใต้กฎหมายบุคคลจะสามารถใช้เสรีภาพได้อย่างเต็มที่ การปฏิวัติของชาวอเมริกัน American Revolution เพื่อแยกตัวเป็นเอกราชจากอังกฤษ และเพื่อทวงสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานอันชอบธรรม ตลอดจนการปฏิวัติฝรั่งเศส French Revolution เพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบเก่าที่เป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คำขวัญของการปฏิวัติฝรั่งเศสว่าด้วย เสรีภาพ เสมอภาค และภราดรภาพ เป็นหลักการสำคัญในการประกาศสิทธิแห่งมนุษยชนและพลเมือง เป็นแรงบันดาลใจให้นักเสรีนิยมในยุโรป แนวคิดเสรีนิยมจึงเริ่มแพร่หลายไปยังประเทศยุโรปอื่น ๆ อย่างรวดเร็ว
เสรีนิยมทางการเมือง ในต้นคริสตศตวรรษที่ 19 แนวคิดเสรีนิยมก่อให้เกิดการเรียกร้องการปฏิรูปการเมืองเป็นประชาธิปไตยแบบมีรัฐสภา การมีรัฐธรรมนูญเป็นหลักกฎหมายของการปกครอง หลักการพื้นฐานดังกล่าว เป็นแนวคิดเสรีนิยมในประเทศต่างๆ ของยุโรป ได้ก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นทั้งในฝรั่งเศสและอังกฤษ และต่อมาได้นำไปสู่การปฏิรูปทางการเมืองเพื่อขยายสิทธิการเลือกตั้งให้แก่ประชาชนในครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ 19 ในฝรั่งเศสมีการปฏิรูปกฎหมายการเลือกตั้งในคริสตศักราช 1924 และคริสตศักราช 1830 ส่วนในอังกฤษได้มีการออกกฎหมายแก้ไขปรับปรุงเขตการเลือกตั้ง และจำนวนผู้แทนราษฎรจากเขตเมืองต่างๆ แนวทางการปฏิรูปทางการเมืองทั้งของอังกฤษและฝรั่งเศสทำให้นานาประเทศในยุโรปตั้งแต่กลางคริสตศตวรรษที่ 19 เป็นต้นมา ปฏิรูประบบการเลือกตั้ง ในปลายคริสตศตวรรษที่ 19 พลเมืองชายทุกคนในยุโรปได้ใช้สิทธิในการออกเสียงเลือกตั้ง ส่วนสิทธิการเลือกตั้งของสตรีเริ่มมีขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อาจกล่าวได้ว่าหลังการปฏิวัติคริสตศักราช 1948 ทั่วยุโรป แนวคิดเสรีนิยมมีบทบาทและความสำคัญมากขึ้น ทั้งเป็นแรงผลักดันในการปฏิรูปการเมืองในประเทศต่างๆ นักคิดเสรีนิยมคนสำคัญที่วางพื้นฐานของแนวคิดเสรีนิยมในระยะแรกคือ จอห์น ลอค ชาวอังกฤษ เขาเสนอแนวคิดเรื่องเสรีภาพของปัจเจกบุคคล สิทธิตามธรรมชาติซึ่งประกอบด้วยสิทธิของชีวิต เสรีภาพ และทรัพย์สิน และขันติธรรมทางศาสนา ส่วนนักคิดเสรีนิยมในช่วงหลังที่สำคัญคือ อิมมานูเอล คานต์ เอดัม สมิธ เจเรมี เบนทัม เป็นต้น แนวคิดเสรีนิยมเป็นขบวนการที่ไม่หยุดนิ่งและมักเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ทางสังคม ตามความเหมาะสมและจำเป็น ประเด็นปัญหาสำคัญที่นักคิดเสรีนิยมในคริสตศตวรรษที่ 20 สนใจ คือปัญหาระหว่างอำนาจและเสรีภาพ โดยคำนึงว่ารัฐควรมีอำนาจเหนือประชาชนเพียงใด ที่จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อเสรีภาพของเอกชน และรัฐควรดำเนินการอย่างไร เพื่อสร้างรัฐสวัสดิการให้บรรลุผลเพื่อให้พลเมืองส่วนใหญ่มีสิทธิตามความเสมอภาคตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่างเท่าเทียมกัน
เสรีนิยมคลาสสิกกับเสรีนิยมสมัยใหม่ แนวคิดเสรีนิยมในสมัยเริ่มแรกที่เรียกว่า เสรีนิยมแบบคลาสสิก ซึ่งเน้นความสำคัญของปัจเจกบุคคล และการมีเสรีภาพอย่างเต็มที่ โดยไม่มีใครยุ่งเกี่ยวหรือบงการได้ รวมทั้งการให้รัฐมีบทบาทน้อยลง แนวคิดเสรีนิยมสมัยใหม่ในคริสตศตวรรษที่ 20 ถึงปัจจุบันเริ่มเห็นว่ารัฐควรเข้ามาจัดการระบบสังคมให้มีความเสมอภาคมากขึ้น และการแทรกแซงของรัฐไม่เป็นอันตรายต่อเสรีภาพของบุคคล แนวคิดเสรีนิยมสมัยใหม่ มุ่งปฏิรูปสังคมโดยขยายหลักการความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมให้มากขึ้น นอกจากนี้ยังเน้นบทบาทของรัฐในการค้ำประกันความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมกัน แนวคิดเรื่องสวัสดิการทางสังคมหรือรัฐสวัสดิการจึงเป็นหลักการสำคัญของเสรีนิยมสมัยใหม่ แนวคิดเสรีนิยมและประชาธิปไตยเสรีนิยม นับเป็นหลักการพื้นฐานในการดำเนินการปกครองของประเทศต่างๆ ทั่วโลกในปัจจุบัน ซึ่งหลักการดังกล่าวมีการยืดหยุ่นและสอดคล้องกับสถานการณ์ทางสังคมทางเศรษฐกิจ ทั้งยังคงยึดมั่นในแนวคิดเรื่องเสรีภาพ เสมอภาค และภราดรภาพ ที่เป็นอุดมการณ์ของการปฏิวัติฝรั่งเศสเมื่อคริสตศตวรรษ 1789 อยู่เหมือนเดิม จัดทำโดยนางสาวณัฐกร ชัยชนะ
และนางสาวธนกมล สังแก้ว